สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้หาหนูนะครับมื้อนี้ มื้อนี้หาหนูครับ หาหนู หากินทางบกครับมื้อนี้ ว่ามื้อสองมื้อผ่านมาหากินทางอากาศครับ มื้อนี้มาหากินทางบกลองเบิ่งครับ สิหมานบ่เด้อ เอา รอเบิ่ง รอเบิ่งครับ รอเบิ่ง แต่ว่าก็จักสิถ่ายได้ส่ำใดดอก กล้องก็ได้ โทรศัพท์เก่าครับ โทรศัพท์ฮ้าง เอา ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ มันสิได้แต้มบ่เด้อ มื้อนี้สิได้แนวกินบ่มื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็อยากถ่ายเห็นตอนยิงอยู่ดอก <laughs> แต่ว่าเพิ่นสิลึงแล้วล่ะ เบิ่งทรงนี่ครับ เอาละครับ หนึ่งแต้มครับวันนี้ พอได้ปิ้งครับ พอได้ปิ้ง เอา โอ้ย หมาน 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 <laughs> ฮ่าฮ่า มาตั้งหลายมื้อพี่น้อง กว่าสิออกมา มื้อคืนก็ลมว่าซั่น ว่ามันอยู่ชายหาด เอาละครับมื้อนี้ แต้มหนึ่งมาแล้วครับมื้อนี้ ทุ่มครึ่งนะครับเนาะ ทุ่ม 23 ใช่ครับ มื้อนี้หมานแล้ว เบิ่งตัวต่อไปนะครับเนาะ มาแล้วพี่น้อง แต้มสองครับ แต้มสอง แต้มสองมาแล้ว สัวสิได้ครับ บ่ถืกกะพ้องกันครับพี่น้อง โอ้ย ผู้ถ่ายก็บ่ทันได้ปานใดเนาะครับเนาะ ถ่ายก็บ่ทันได้ปานใด บ่ได้ถ่ายตอนยิงพี่น้อง โอ้ย เอา เบิ่งตอนนี้ก็เอาแล้วเนาะ ก็พองามล่ะ พอมันนี่ล่ะ เอา ขออนุญาตเก็บตัวพี่น้องเด้อ ครับผม เรียบร้อยพี่น้อง แต้มสองครับมื้อนี้ เดี๋ยวมันก็เวลา 3 ทุ่มแล้วครับ โอ้ กว่าสิได้พี่น้องเอ้ย พลาดก็หลายตัวแล้วครับ พลาดมาสองตัวแล้ว เสียดายครับ บ่ได้ถ่ายตอนยิงเนาะ เอาถ่ายตอนยิงแล้วก็เอาละ เบิ่งถ่ายตอนยิงแล้วไปซะก่อน <laughs> กล้องก็บ่ค่อยดีปานใดครับ กล้องโทรศัพท์รุ่นเก่า ครับผมพี่น้อง สรุปก็คือ กลับเนาะครับ บัดทีนี้ วันนี้ก็เวลา 3 ทุ่มครับ 3 ทุ่มสิเคิ่งแล้วล่ะ 3 ทุ่ม 24 ลมครับพี่น้อง ลม บ่ได้ยินเสียงหยัง บ่รู้เรื่องหยังเลยครับ ผลสรุปครับมื้อนี้ ผลสรุป ผลสรุปอยู่นี้ ได้สองอ้ายครับ บ่ใหญ่ดอกครับ พอดูพลอยๆ นี่ล่ะ ดูพลอยๆ ดูพลอยๆ โอ้ย บ่ถืกกะหลายตัวพี่น้อง บ่ได้ยิงกะมี บ่ถืกนี่สองครับ บ่ถืก ตัวบ่ใหญ่ดอกครับ พอปิ้งดีๆ นี่ล่ะ แต่ย่างเนาะ รอเป็นเมนูเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ บัดละ มื้ออื่นพุ้นละ ย่างหอมๆ มื้อนี้ก็สิอวยแล้วล่ะพี่น้อง อวย อวย อวยครับ ลม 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 น้ำผู้ดีย่อยเบิดแล้วครับ ดังซุ่มเบิดแล้ว <laughs> เดิกแล้วครับ เดิกพอดีนั่นแหละ ถ้าแม่นบ่ลมก็สิอยู่อีกอยู่ดอก อันนี้มันเทิงลม คนก็หนาวครับ ฟังเสียงหยังก็บ่รู้เรื่อง เมือทันแล้วบัดทีนี้ อ้าว ฝันดีเด้อพี่น้อง ฝันดีเด้อ ราตรีสวัสดิ์ครับ